มุงคงเชง
อะไร
It's okay.
Beatbox เหรอ
โอเค
เขาทำได้นะ
ไม่อยากให้ทำ
อะไรวะ สั่นโคนซะงั้น
นึกถึงอะไรว่าช้างช้าง
ร้องเพลงร้องเพลงเขาทำดนตรีได้หมดร้องเพลงให้ อ่ะห้าหกเจ็ดแปด
ยื่นมือเข้ามาค่ะนี่ก็ยื่น
โอ้ยเอาเพลงอื่นก็ได้มั้งเพลงดนตรีหน่อย
น้ำลายกระเด็นถึงนี่เลย
โอ้ยแรงโอเคเอาใหม่เพลงไหนก็ได้มา
No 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 อย่าเพิ่ง say no เวลาหน่อยอย่าเพิ่ง
โอ้ยร้องเร็วๆดี
จังหวะไม่ตรงไงเลยร้องไม่ได้ อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดี
ได้ไหมได้ไหม
ดูมือดิดูมือ
เปียก เปียกเลยเออทำไม่ได้ดิ
เด็ก
ไหนทำดิ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่อะไรเรา อะไรนะ
แต่ผมเขาอะ
เปียกไหม
ข้างหน้า
ข้างหน้า
น้ำลาย
แล้ว
นี่ อะไร
รีบเผาไปซ้อมสุนทราภรณ์กันนะ ไม่จะออกอ่ะ
อันนี้มีลมมีเลอด้วยผสม
ว่า อ๋อ อ๋อไม่ใช่เลย เดี๋ยวเอาเข้ากับ
ทำไมใส่ตลกเปลี่ยนได้ ทำไมเราต้องมาขอคนอื่นด้วย ดีไม่ได้ดีไม่ได้
อ๋อเหรอ พังหมดเลยอ่ะ เปิดไฟ อย่า เห็นความจริงหมดเลยอ่ะดับอยู่นี่
เออไฟเหลืองๆรออยู่แล้ว
หล่อเลยว่ะ
แล้วอย่าลืมปิดให้เขานะ